สวัสดีค่ะพบกับช่องข้าวหอมลั๊นลาจะพามาดูข้าวหอมรีวิวของเล่นแบบใหม่นะคะ
โอ้โหแบบไหนแบบไหนอ่ะแพง
แบบไม่ต้องเสียตังค์เลยค่ะ
เอ้าไม่เสียตังค์ก็ได้เหรอไหนคือมันคืออะไร
ค่ะ มันคือนกหวีดจากอะไรนะคะ
ตอข้าว
ตอข้าวนี่
ต้นเออจากต้นข้าวนี่นะ
ใช่ค่ะ
ไหนทำไงอ่ะ
ก็เอาปากไกลเท่านี้ก็ได้นะคะเหลือกายเท่านี้ก็ได้ เพราะว่าห้ามมาถึงตรงนี้ มันจะเป่าไม่ได้ดู
อ๋อก็ตัด อ่าเอาไหนไหนดูให้ดูใกล้ๆหน่อยตัดต้นข้าวมาใช่ไหม ตอนแรกตัดต้นข้าวมา
ใช่ค่ะแล้วก็เอามาหั่นแบบนี้
ไหนต้นข้าว อ่ะยกขึ้นให้ดูหน่อย
นี่
นี่ต้นข้าวมาเสร็จแล้วก็ตัดตรงข้อมัน
ค่ะ
ให้ยาวประมาณสัก สักประมาณสิบสิบสิบห้าเซนเนาะ
ค่ะ แล้วก็
เสร็จแล้วก็เฉือนให้มันเป็นปากเป็นลิ้น
ใช่ค่ะ
อ่าไหนไหนไหนเฉือนตรงไหน อ่าไหนไหนดูสิ
ออกไม่ได้แล้วอะ มันแตก
ไปบีบมันแตกละอ่าอ่าอย่างนี้อ่ะ
อืม
เอาได้ไหม อ่าอ่ะไหนดู
อืม ไม่ได้
เอาไว้แล้ว ไหนดู ว่าไง
ได้แล้ว
เอ้ย นี่เห็นไหมเราก็มีของเล่นได้กี่บาทหมดราคากี่บาท
ไม่ซื้อเลยค่ะ
ไม่ได้ซื้อเลยไปทุ่งีนาก็เป็นปีอ่าเล่นได้อ่ะเป่าให้ฟัง
ฟร
เอ้า อ้าวสบายเลยโอ้โหเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
อ่า
กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะเรียนนะคะ บ๊ายบาย